สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้อยู่ผมเนทออโต้เหมือนเดิมนะครับ แน่นอนอยู่กับผมอยู่กับรถสวยแต่ วันนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวขายรถนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับและเรื่องการใช้งานนะระบบต่างๆ อัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนะครับให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน เพราะว่า ผมว่าหลายท่านสงสัยแน่ๆแหละว่า Toyota Camry กินน้ำมันไหมนะครับไม่ว่าจะเป็น สองจุดศูนย์ จี สองจุดห้า จี สองจุดห้า Hybrid อัตราการสิ้นเปลืองเป็นยังไงนะครับและรถจะน่าใช้งานขนาดไหนนะครับ ไปชมพร้อมกันเลย นะครับถ้าใครสนใจ สอง คันนี้เป็นพิเศษก็ติดต่อได้เลยนะครับนะรถยังว่างอยู่ทั้งคู่เลย นะครับก็จริงๆวันนี้ผมมีรถทั้ง สอง คันนะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปทั้งคู่เลยนะครับคันนี้นะครับเป็น สองจุดห้า รุ่น G นะครับปี สองพันสิบเก้า เลยนะเป็นท็อปสุดของเครื่องยนต์เบนซินนะนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้เป็น สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับเป็นท็อปสุดของเครื่องยนต์ Hybrid นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากคันนี้ก่อน นะครับคันนี้นะครับด้วยบอดี้รูปลักษณ์นะครับของ Toyota Camry โฉมนี้นะครับกับตัว All New นะนะ เอ วี ซี เจ็ดสิบ คันนี้นะครับต้องบอกว่าตัวรถเนี่ย มีความกว้าง มีความยาวนะครับแล้วก็มีน้ำหนักตัวรถค่อนข้างเยอะนะครับหลายท่านกังวลว่าแล้วเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เนี่ย มันจะกินน้ำมันไหม ไม่ใช่ไฮบริดด้วยเป็นเครื่องยนต์น้ำมันล้วนๆเลยนะ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับแต่ผมบอกเลยว่าประหยัดกว่า Eco Car ประหยัดกว่า Eco Car เพราะว่านวัตกรรมเครื่องยนต์นะครับที่เป็นตัว Duo วี วี ที ไอ ตัวนี้นะครับผลิตออกมาได้ดี สมรรถนะดี อัตราเร่งดี อัตราการสิ้นเปลืองน้อยมากๆนะครับศูนย์นะครับเขาเคลมไว้นะครับสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดห้า รุ่น G นะครับอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเก้า กิโลลิตร สิบหกจุดเจ็ดเก้า กิโลลิตร ลองคิดดูดีๆ ประหยัดกว่า Eco Car ไหม นะประหยัดกว่ารถเครื่องยนต์ พันห้าร้อย เครื่องยนต์ พันแปดร้อย อีกนะครับคันนี้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับอัตราเร่งดีมากๆนะครับคันนี้ก็คือ สองจุดห้า รุ่น G นะครับมันก็จะเป็น บอดี้ที่มีความสปอร์ตซีดานนิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นสปอร์ตซีดานเลยนะครับด้านหน้าก็จะเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์ daytime ต่างๆ ปกตินะครับแต่คันนี้นะครับ จะมีพวกซันรูฟมีล้อแม็กนะมีต่างๆ คือตัวล้อแม็กคันนี้จะปกติรถจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะแต่แม็กคันนี้เป็นขอบ สิบแปด นะเป็นขอบ สิบแปด นะครับภายในก็สวยๆแบบนี้นะรถจะเหมาะกับใครใช้งานนะครับผมว่า อยู่ที่ลูกค้าเลือกไปใช้งานนะว่า สองจุดห้า จี เบนซินใช้งานยังไงขับที่ไหนดี จริงๆผมว่าไปได้ทุกที่นะสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีพวกแท่นชงแท่นชาร์จนะครับก็ใช้ สองจุดห้า เบนซินไป นะครับรถสวยๆในภายในก็ต้องบอกว่าเนียนๆเลยนะครับ สองจุดห้า รุ่น G มันก็มีโหมดการขับขี่มาให้ สาม โหมดตรงนั้นนะครับ Eco Normal แล้วก็โหมด Sport นะครับก็เลือกใช้งานได้เลย นะครับถ้าอยากประหยัดก็ใช้ Eco ไปนะครับเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้านะอำนวยความสะดวกให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งของเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็มีซันรูฟมาให้ มีตัวซันรูฟมาให้นะครับ แล้วก็ตัวด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นปลายท่อที่ออกมาซ้ายขวาเลยนะครับสองฝั่งเลยนะครับ ถ้าเป็นไฮบริดท่อจะออกข้างเดียวนะ คันนี้มันเป็น สองจุดห้า จี คือมันสปอร์ตสุดๆ มันสปอร์ตสุดๆนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็น luxury เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับรถ ซีดานสปอร์ตไซส์ใหญ่ไซส์ เอ็กซ์ แอล คันนี้เนาะก็อัตราการสิ้นเปลืองก็ สิบหกจุดเก้าเจ็ด กิโลลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากๆ น่าใช้งานมากๆ แล้ววันนี้นะ ค่าตัวคันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดเก้าเก้า นะครับ รถปี สิบเก้า นะครับ ป้ายแดงก็ล้านสองล้านสามประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ ประหยัดน้ำมันนะ สิบหกจุดเก้าเจ็ด กิโลลิตรนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้ประหยัดกว่านี้นะครับ ประหยัดกว่านี้นะครับ ก็เป็นรถทางเลือกเลยก็คือคันนี้นั่นเอง คันนี้ก็ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดเลย เป็นตัวท็อปสุดของเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ บอดี้รูปลักษณ์เหมือนกันแต่ คันนี้จะมีน้ำหนักมากกว่าคันนี้นะครับ เพราะว่าด้วยตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ บวกเข้าไปในละอย่างเช่นตัวรถคันนี้หนักตันเก้าใช่ไหม บวกแบตเตอรี่เข้าไปอีกนะ อย่างน้อยๆก็ สามร้อยโล ประมาณนี้นะ อย่างน้อยๆเลยนะ เหมือนพวกรถ อี วี ต่างๆนะครับ ตัวรถอาจจะเบาไม่มีเครื่องยนต์แต่เขาบรรทุกแบตเตอรี่นะครับ อย่าลืมเป็นแบตลิเธียมนะครับ คันนี้เป็นไฮบริดนะ รถที่เป็นไฮบริดเนี่ย น้ำหนักตัวรถต้องมากกว่ารถปกติอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นอัตราการสิ้นเปลืองคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าตัวแรงม้าเนี่ยจะเยอะกว่า นะครับ เพราะว่ามันใช้กำลังขับเคลื่อนจากตัวมอเตอร์ด้วยนะครับ นวัตกรรมของ Toyota เขานะครับ คันนี้เขาก็เคลมไว้ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด กิโลลิตรนะ ยี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด กิโลลิตรสำหรับรถเครื่องยนต์ไฮบริด สองพันห้าร้อย นะ ย้ำว่า สองพันห้าร้อย นะนะครับถ้าเป็นพวกค่ายเดียวกันในไซส์อื่น อย่างเช่น Altis Hybrid Corolla Cross ซี เอช อาร์ พวกนี้คือ ยี่สิบ กว่ากิโลลิตรอยู่แล้ว ยี่สิบ กว่าโลลิตรอยู่แล้ว เพราะว่าน้ำหนักตัวรถน้อยกว่านะครับ แต่คันนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด กิโลลิตร อัตราเร่งดีมากๆสำหรับรถเครื่องยนต์ไฮบริด และข้อดีอีกข้อหนึ่งนะ สำหรับรถยนต์ไฮบริดคืออะไรรู้ปะ ไม่ต้องวอร์มเครื่องยนต์ ไม่ต้องวอร์มเครื่องยนต์สตาร์ทปุ๊บออกได้เลยครับ ไม่ต้องรอเครื่องยนต์ร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าแบตเตอรี่เยอะนะครับ รถขับเป็นแบตไปก่อนเลยนะ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ มันจะแตกต่างกับรถเครื่องยนต์เบนซินนะ ที่ต้องวอร์มเครื่อง มันจะมีไฟขึ้นใช่ไหมว่าเครื่องเย็นนะต้องรอให้เครื่องร้อนถึงจะออกได้นะครับ ระบบการไหลเวียนน้ำมันอะไรต่างๆ แต่คันนี้ไม่ต้อง สตาร์ทปุ๊บออกได้เลยนะครับ สองจุดห้า Hybrid Premium คันนี้ก็ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครต้องการนำไปใช้ แล้วผมบอกเลยคุ้มมากๆ คุ้มมากๆ คันนี้ตัวท็อปนะครับ สังเกตไฟด้านหน้าก็จะไม่เหมือน สองจุด ห้า จี นะ นะครับ ตัวนี้มันจะมีตัว แอล อี ดี นะ ตรงไฟเลี้ยวนะครับ เป็น แอล อี ดี มาเลย นะครับ แล้วก็โลโก้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ โลโก้ตัวนี้เป็น ตัวที่มีเรดาร์อยู่ข้างในนะตัวที่มีเรดาร์อยู่ข้างในนี้ นะครับนะเพราะว่าออปชันน่ะจะต่างกับตัวเบนซินพอสมควรนะครับโหมดการขับขี่มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะได้พวก Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็ตัว ก็เรียกไงล็อกเลนนะครับสลงสลูปอะไรพวกนี้มีเหมือนกันภายในก็เป็นโทนสีดำเหมือนกันนะครับ นะแต่ว่าลวดลายการตกแต่งจะต่างกันนิดนึงนะตัวเบาะเนี่ยสเปคเดียวกันลายเดียวกัน แต่ว่าช่วงเนี้ย จะไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้มันจะเป็นลายเหมือนหินอ่อนเงาเงา นะครับหน้าจอต่างๆพวงมาลัยก็จะเหมือนกันแต่เพิ่มแจ้งเตือนการชนด้านหน้า แจ้งเตือนการออกนอกเลน เพิ่มตรงนี้เข้ามาให้นะครับ แล้วก็ตัวระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับนะประมาณนี้นะครับสำหรับรถไฮบริดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะแล้วก็หน้าจอก็เป็น เจ บี แอล เพราะว่าคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับอันนี้ก็คือมันจะเป็นแบบ พรีเมียมจ๋านะครับสำหรับสไตล์ผู้บริหารของแท้นะครับ เพราะว่าพวกที่ control อะไรต่างๆนะครับ มันก็จะมีที่ปรับแอร์ปรับม่าน ปรับวิทยุ ปรับได้ทุกอย่างนะครับ แต่ปรับคนขับไม่ได้นะ นะครับ ปรับคนขับไม่ได้นะ ม่านข้างนิรภัยม่านหลังไฟฟ้าตัวนี้มีเหมือนกัน นะครับนะก็ถือว่าเป็นรถไซส์ เอ็กซ์ แอล นะเป็นซีดาน นะรุ่นนี้อาจจะไม่ได้เป็นซีดานสปอร์ตนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นซีดานที่ประหยัดน้ำมันแล้วกัน นะเครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดห้า นะครับตัวท็อปนะ แปดเก้าเก้า ถ้าใครต้องการคันนี้นะ ถ้าใครต้องการคันนี้นะครับ ก็วันนี้มี สอง คัน สอง ทางเลือก นะครับ นะ นะเครื่อง สองจุดห้า ตัว G เป็นเบนซินล้วน เครื่อง สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมนะครับ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับนะผมก็แปลกใจนะไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย จะประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบหกจุดเก้าเจ็ด กิโลลิตร นะครับ และเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ย ยี่สิบเอ็ด กว่ากิโลลิตร นะครับ ผมบอกเลยว่าอัตราเร่งสุดยอด ขับดี ขับดีนะครับนะข้อดีมีหลายอย่างนะครับ ประหยัดไม่ต้องวอร์ม นะครับวิ่ง อี วี ได้ นะครับ มีตัว Head Up Display มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยคันนี้นะ ถ้าใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ add เข้ามานะ ทักเข้ามาทางช่องทางต่างๆได้เลยนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่ง คันนี้ผมบอกเลยว่าเป็น top secret นะครับ หายากมากสีขาวมุก สองจุดห้า รุ่น G นะครับ วันนี้ก็ได้สาระความรู้ดีๆนะครับ จากผมเนทอโต้ไปนะครับ ก็ไม่ได้ขายจ๋าแต่เอาสาระมาให้นะครับ ถ้าอยากใครสนใจรถพวกนี้อยากชมคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะ กดติดตามไว้ได้เลยนะวันนี้ผมเนทอโต้นะครับ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ